สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟือง จำกัด ตั้งอยู่ในอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสมาชิกจำนวน 169 ราย โดยมีการดำเนินกิจกรรมในเรื่องการรับซื้อน้ำยางสดจากสมาชิก ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลกรูด ตำบลป่าร่อน และตำบลใกล้เคียงในอำเภอกาญจนดิษฐ์ ซึ่งรวบรวมมาเพื่อแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควันชั้นดี โดยทางสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟือง จำกัด ได้รับการสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทย ในเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2537 ตลอดจนปัจจุบัน มีแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญในการดำเนินกิจกรรมแปรรูปน้ำยางสด เพื่อให้ได้ยางแผ่นรมควันที่มีคุณภาพดี ส่งผลให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อปี พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2564 ยางแผ่นรมควันมีราคาสูงกว่าน้ำยางสด โดยเฉลี่ยกิโลกรัมละ 10-15 บาท ทำให้ในบางช่วงมีเงินไหลเข้ากระเป๋าเกษตรกรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นหัวใจหลักของสหกรณ์ และอีกกิจกรรมหนึ่งของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟือง จำกัด คือการจัดหาปัจจัยการผลิต ซึ่งปัจจัยการผลิตที่เกษตรกรต้องการมากที่สุดก็คือปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ ทางสหกรณ์จึงได้ติดต่อกับผู้ค้าปุ๋ยรายใหญ่ จัดซื้อแม่ปุ๋ยในปริมาณมาก ทำให้ได้ราคาที่ถูกลงกว่าปกติ และนำแม่ปุ๋ยนั้นมาผสมเป็นสูตรต่างๆ ตามความต้องการของเกษตรกร จำหน่ายให้แก่สมาชิก รวมถึงเกษตรกรทั่วไป ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ทำให้การเข้าถึงปัจจัยการผลิต ซึ่งนั่นก็คือปุ๋ย เกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเพราะเป็นการบริการในพื้นที่ จึงทำให้เกษตรกรไม่ต้องเดินทางไปซื้อปุ๋ยไกลถึงในเมือง
ผมเป็น ชาวสวนรุ่นที่สองรองจากขอก็สร้างสวนมานานเมื่อสมัยก่อนก็มีเกินข้อทุนมาครั้งหนึ่ง ไปข้อทุนที่บันดอนตอนนั้นลำบากมากครับต้องไปมาแล้วมันไกลไปเอาปุ้ยก็ต้องไปที่บันดอนถึงค่ายนะค่ายย่างเลยเนี่ยค่ายแป้นมันก็มีปัญหากับ การโกงอะไรแบบนี้โกงกินราคามันไม่แน่นอนแต่เมื่อ รุ่นหลังๆผมก็มาทางรากก้อนที่นี่ผมเลยเห็นว่านั่นน่าที่ดีว่าการเราไปค่ายพวกคาผมเลยเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกก็ค่ายหนำย่างมาตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่ากรรมการเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ดีไม่ว่าเป็นธรรมดีอาซีก็ไม่โกงไม่กินกันช้างก็จังนี่หรือลั่งมาก็มาค่ายปุ๋ยผมก็ ปุ๋ยก็มีคุณภาพให้เจ้า สมาชิก และชาวสวนทั่วไปถึงไม่ต้องไปไกลราคากันแน่นอนราคาไม่มีการแพงว่าเปลือกันผมเห็นว่า มันดีหลายเรื่องครับสหกรณ์ปีเราก็ได้ปั่นพ้นคือแก้เหนื่อยได้ยามยึดใบได้นั่นนะครับ
การบริหารงานของสหกรณ์ บริหารงานด้วยหลักปรัชญาสหกรณ์ที่ว่าสมาชิกทุกคนจะต้องมีความอยู่ดีกินดี และมีสันติสุขในสังคม สหกรณ์มีการจัดทำแผนและการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดยมีหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการยางแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมสหกรณ์ รวมไปถึงกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ได้เข้ามาให้คำแนะนำ รวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิตต่างๆ ให้กับสหกรณ์อย่างเต็มที่ ทำให้สหกรณ์มีผลการดำเนินงานและกำไรที่เพิ่มขึ้น ส่งผลไปถึงสมาชิกก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน
สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟืองจำกัด บริหารงานโดยคณะกรรมการที่ผ่านการเลือกตั้งจากสมาชิก บริหารตามระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์มีการปฏิบัติงานเป็นไปตามแผนการดำเนินงานของสหกรณ์เช่นมีการจัดเก็บข้อมูล รายตัวของสมาชิกการติดตามประเมินผล มีแผนการประชุมมีแผนในการทำธุรกิจการใช้เงินส่วนกิจกรรมร่วมกับระหว่างสหกรณ์กับกยท.ได้เป็นจุด นัดจ่ายปุ๋ยประชุมและถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร
การตอบแทนสังคม ทางสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟืองจำกัด ได้นำผลกำไรที่ได้มาพัฒนา ช่วยเหลือให้กับสมาชิกและชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ การให้ทุนการศึกษา การสนับสนุนด้านกีฬา เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสามัคคี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ด้านการช่วยเหลือสังคม สหกรณ์ได้ช่วยเหลือสังคมเช่น มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนดูบุตรหลานของสมาชิกที่เรียนดีช่วยเหลือสังคมด้านอื่นเช่นวัด โรงเรียนเช่นสนับสนุนการ กีฬาของเขา ให้หมอบให้มาตลอดนะครับแข่งแรกของยุคโควิด แค่รัฐบาลสั่งล็อกดาวน์ ทางสหกรณ์ได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้กับสมาชิกเพื่อช่วยเหลือ ในสังคมซึ่งกันและกันนะครับ
สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟืองถือว่าเป็นสถาบันของเกษตรกรที่กำลัง พัฒนา ไปได้ในระดับที่ดีมากก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความร่วมมือ ความสามัคคีของคณะกรรมการ และสมาชิกเกษตรกร ที่ช่วยกันบริหารงาน ให้สหกรณ์แห่งนี้ เป็นที่พึ่ง ของ สมาชิกโดยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการรับซื้อน้ำยาง การจำหน่ายปุ๋ยให้กับสมาชิก ที่เป็นสมาชิกของเกษตรกร ของสหกรณ์แห่งนี้นะครับ ทำให้มีผลการดำเนินงานที่ดีและ ช่วยในเรื่องของคุณภาพยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นรวมทั้งการ ช่วยเหลือสังคมต่างๆซึ่งที่ผ่านมาผลประกอบการ ที่เกษตรกรได้รับไม่ว่าจะเป็นของเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนต่างๆเนี่ย ทำให้เห็นภาพของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น และถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับสหกรณ์หรือสถาบัน เกษตรของเกษตรกรต่างๆในพื้นที่ต่อไปได้ ผมในฐานะนายอำเภอกาญจนดิษฐ์ซึ่งมีส่วน ที่เกี่ยวข้อง นะครับได้ไปร่วมประชุมได้สอบถามปัญหาต่างๆได้พูดคุยได้ใกล้ชิดเห็นแล้วว่า เป็นตัวอย่างที่ดีมากและก็ได้แนะนำให้สหกรณ์ต่างๆสถาบัน เกษตรกรต่างๆในพื้นที่เอาตัวอย่างไปใช้นะครับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอกาญจนดิษฐ์ 2-3 ตำบลที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่านี้ ถือว่าเราก็มีความสุขนะครับมีความพอใจในฐานะส่วนราชการต่างๆรวมทั้ง การยางแห่งประเทศไทยสาขาเมืองสุราษฎร์ธานีที่ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเข้ามาให้คำแนะนำกำกับดูแลให้การดำเนินงานของสหกรณ์ กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟือง บริหารงานไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปได้ด้วยดีและเป็นตัวอย่างให้กับ สถาบันเกษตรกรอื่นๆในพื้นที่ต่อไปนะครับรวมทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ร่วม งานกันมาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมากครับ
สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านท่าเฟือง จำกัด ดำเนินกิจการและมีผลกำไรมาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะความร่วมมือร่วมใจของสมาชิก และได้รับการหนุนเสริมจากหน่วยงานต่างๆ ที่เล็งเห็นถึงบทบาทและความสำคัญของสหกรณ์ที่จะทำให้สมาชิกมีความอยู่ดีกินดีและมีสันติสุขในสังคม